สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ที่นี่เรานำเสนอเรื่องของพลังงาน พลังจิต จักรวาล และจิตวิญญาณภายใน เพื่อมอบความรู้ ความเข้าใจ และการยกระดับการเติบโตทางจิตวิญญาณ เพื่อให้ทุกคนได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และมีความสุขที่ลึกซึ้งจากภายในอย่างแท้จริง โดยในคลิปนี้เราจะนำเสนอเรื่องของความบังเอิญที่มีความหมาย หรือ Synchronicity ซึ่งอาจจะเป็นรหัสลับของจักรวาล เคยไหมคะบางครั้งอะเรามีเหตุการณ์สองเหตุการณ์เกิดขึ้นอาจจะเป็นดูเหมือนเรื่องบังเอิญ แต่ว่าเรื่องบังเอิญแบบเนี้ยค่อนข้างสร้างความประหลาดใจให้กับเรา จนเราไม่สามารถหาเหตุผลเจอ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง ว่าทำไมจังหวะถึงพอดิบพอดีขนาดนี้ แต่ว่าเราสามารถตอบตัวเองว่าเนี่ยแหละอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญธรรมดาทั่วไป ซึ่งแน่นอนนะคะ เรื่องบังเอิญที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเวลาที่เรานึกถึงใคร แล้วเขาก็โทรมาทันที หรือว่าวันนี้เราอยากจะทานอะไรที่เป็นพิเศษ เสร็จแล้วก็มีคนนำสิ่งนั้นมาให้ แต่ว่าความบังเอิญบางอย่างสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเหลือเชื่อเกินที่จะมองข้ามได้ อาจจะต้องทำให้เรานั้นหยุดแล้วถามเบาๆในใจว่านี่กำลังจะบอกอะไรกับเราอยู่ใช่ไหม เหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราเรียกว่า Synchronicity หรือความบังเอิญที่ไม่เคยบังเอิญจริงๆ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครวางแผนอะไรทั้งนั้น แต่ทำไมทุกอย่างจึงลงล็อกอย่างแม่นยำ เหมือนมีจังหวะบางอย่างรออยู่ล่วงหน้า และเราเองก็เดินเข้าไปชนโดยที่ไม่ตั้งใจ บางครั้งก็มาในรูปของคำพูดธรรมดาธรรมดา แต่ว่ากับตรงกับคำถามที่อยู่ในใจเรา หรือมาในรูปของสถานการณ์ที่บีบบังคับให้เรานั้นต้องเปลี่ยนเส้นทาง และต่อมาเราก็ได้รู้ว่าบางอย่างนั้นพาเราไปสู่จุดสำคัญในชีวิต ซึ่งแบบนี้นะคะอาจจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่คือคลื่นบางอย่างที่พยายามสื่อสาร เป็นคลื่นที่เต็มไปด้วยเจตนาและความหมายที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นและก่อนที่เราจะไปเข้าสู่รายละเอียดของ Synchronicity นะคะ เราจะขอเล่าเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ประทับใจของตัวเองมาจนทุกวันนี้ ตอนนั้นเนี่ยผู้บรรยายยังอายุไม่มากนะคะ ยังไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธิหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ในวันนั้นเนี่ยจำได้แม่นเลย เราเปิดทีวีทิ้งไว้ ในขณะเดียวกันเราก็เตรียมตัวที่จะออกจากบ้านแล้วเราก็ได้ยินในรายการหนึ่งในทีวีนะคะ เขาพูดถึงคำว่าโสดาบัน พอเราได้ยินปุ๊บเนี่ยเราประทับใจเลย เพราะว่าตอนนั้นอย่างที่บอกว่าอายุน้อย ก็ไม่มีความเข้าใจหรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อน พอได้ยินคำนี้ปุ๊บรู้สึกคำนี้เพราะมาก แต่ว่า เราจำเป็นที่จะต้องรีบออกไปธุระข้างนอกนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ได้ดูรายการนั้นจนจบ แต่ว่าหลังจากนั้นสองวัน ผู้บรรยายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปธุระที่หนึ่ง ก็เลยเรียกรถยนต์รับจ้างสาธารณะนะคะ พอเปิดประตูไปปุ๊บ เราก็แจ้งสถานที่ที่เราต้องการจะไป แต่ว่าพี่คนขับนะคะ หันกลับมาปุ๊บ ประโยคแรกที่พูดกับเราก็คือคำว่าผมคือโสดาบัน ทำให้ตัวเองเนี่ยสตันเลยและแบบหยุดเลย โดยปกติแล้วนะคะ พี่เขาควรจะถามว่า อ้า ถ้าเกิดว่าจะไปเส้นทางนี้ดีไหม เส้นทางนี้รถติดนะ หรือน้องว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นการชวนคุยเรื่องของเส้นทาง หรือว่าอาจจะชวนคุยเรื่องของข่าวปัจจุบันก็ได้ ที่คนกำลังพูดถึงกัน แต่ไม่ใช่มาบอกว่าผมคือโสดาบัน แล้วคำคำนี้เราเพิ่งได้ยินเมื่อสองวันล่วงหน้า ก็เลยทำให้รู้สึกว่าทำไมแปลกประหลาดจริงๆนะคะ แต่ว่าในระหว่างทางนั้น พี่เขาก็เล่าเรื่องของเขาทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์ตั้งแต่พี่เขาบวช บวชมาได้ห้าปีแล้วทำไมถึงสึก ความมุ่งหวังของเขาคืออะไร เป็นเหมือนกับแบบ คือตอนนั้นอารมณ์ของผู้บรรยายเนี่ยไม่พร้อมที่จะฟังเรื่องแบบนี้นะคะ คือตรงๆเลยว่ากลัวพี่เขา เพราะไม่รู้ว่าพี่เขาจะมามุกไหน หนึ่งคือเราเด็กด้วยเนาะ สองก็คือเรางง งงว่า เอ๊ะ ทำไมเขาเล่าเรื่องแบบนี้ให้เราฟัง แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำยังไง ก็เลยได้แต่เงียบไป แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่พี่เขาเล่าเนี่ยไม่ได้มีความหมายหรืออธิบายของคำว่าโสดาบันให้เข้าใจ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม แล้วก็ความคาดหวังของพี่เขานะคะ ซึ่งผู้บรรยายเนี่ยไม่ได้ถามอย่างที่บอกว่ากำลังงงอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะยังไงดีนะอะไรอย่างเงี้ย คือเราได้แต่เงียบอย่างเดียวจริงๆ หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือน เราก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่เราอ่านค้างไว้เป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรบอะไรทำนองนั้นนะคะ ทีนี้หนังสือเล่มนั้นเนี่ยเขาจะมีที่คั่นหนังสือเอาไว้ตัวเองคั่นเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะอ่านต่อ แล้วก็เปิดมาอ่าน พออ่านปุ๊บก็เจอคำว่าโสดาบันเลยค่ะ ความเชื่อมโยงทำไมหนังสือเชิงประวัติศาสตร์ จึงพูดถึงคำว่าโสดาบัน เพราะว่า เอ่อ มีบุคคลท่านหนึ่งจากในหนังสือนี้นะคะ ที่อาจบรรลุถึงขั้นโสดาบันแล้ว ดังนั้นนะคะ ผู้เขียนก็เลยต้องอธิบายขยายความให้ผู้อ่านเข้าใจ แต่การขยายความนั้นละเอียดดีมากค่ะ อธิบายไว้ถึงเจ็ดหน้าเลยทีเดียวนะคะทำให้ผู้บรรยายเนี่ยเกิดความเข้าใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก็เรื่องราวแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกับความบังเอิญที่มีความหมายในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ ผู้บรรยายไม่เข้าใจหรอกค่ะว่า สิ่งเหล่านี้นั้นคืออะไร เพราะว่าศัพท์คำนี้เรายังไม่รู้จักนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าความบังเอิญแบบนี้เขาจะเป็นสเต็ป ก็คือหนึ่งเขาส่งสัญญาณมาโดยการเปิดทีวีให้เราดู แต่เราไม่สนใจ คุณไม่ดูใช่ไหม เมื่อคุณไม่ดูก็ต้องให้คนมาบอก แต่พอคนมาบอก คุณก็ไม่ขยับที่จะไปหาความรู้เพิ่ม ดังนั้นก็เลยส่งบทเรียนมาให้เรียนเลยนะคะดังนั้นจะเห็นว่าเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ทำไมผู้บรรยายถึงบอกว่าแปลก เพราะว่าเป็นคำศัพท์เฉพาะนะคะ ไม่ใช่เป็นคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป แล้วการที่พี่คนขับนะคะหันมาพูดกับเราประโยคแรก ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยใดๆทั้งนั้น ไม่มีความเชื่อมโยงใดๆนะคะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้ผู้บรรยายก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบ Synchronicity หรือความบังเอิญที่มีนัยยะพิเศษค่ะเรื่องความบังเอิญที่แปลกๆ หรือว่าความบังเอิญที่พิเศษแบบนี้นะคะ ทุกๆท่านเนี่ยก็อาจจะมีในชีวิตประจำวันอยู่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเนียนๆ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องแนวปาฏิหาริย์ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติอะไรทั้งนั้น เรื่องบางเรื่องเนี่ยก็จะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บ ไม่ต้องมีเรื่องราว ไม่ต้องมีอินโทรใดๆนะคะ แบบนี้แหละค่ะที่เรียกว่า Synchronicity คือเหตุการณ์ที่ภายนอกนั้นเคลื่อนไปพร้อมกับบางอย่างภายในจิต โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลมาอธิบาย แต่ว่ากลับมีความหมายที่ชัดเจนเกินกว่าที่เราจะมองข้ามได้ นักจิตวิทยาชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ชื่อว่าคาร์ล ยุง เคยกล่าวถึงปรากฏการณ์หนึ่งในชีวิตของคนเราที่เหตุการณ์ภายนอกบางอย่าง เกิดขึ้นในเวลาเดียวกับสิ่งที่เราคิด หรือว่าเกิดขึ้นตามความรู้สึกที่อยู่ภายในของเรา ทั้งที่สองสิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย แต่ว่าเวลาที่เกิดขึ้นพร้อมกัน กลับมีความหมายบางอย่างที่ตรงกันเกินไปจนเราไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญ โดยเขาเชื่อว่าจิตของมนุษย์นั้นอาจกำลังสื่อสารกับบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่มนุษย์อย่างเราจะเข้าใจได้ แล้วเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราอาจจะเป็นเพียงภาพสะท้อนของบางอย่างที่เกิดขึ้นอยู่เงียบๆข้างในใจดังนั้น Synchronicity เนี่ยก็คือเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดจากเหตุผลอะไรชัดเจนไม่ต้องมีตรรกะมาเป็นตัวชี้วัด แต่ว่ามีความเชื่อมโยงในระดับของความรู้สึก เหมือนกับว่าโลกภายนอกนั้นตอบกลับความเคลื่อนไหวภายในจิตใจของเรา ดังนั้นความบังเอิญที่มีความหมายแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงกันอย่างเดียว แต่คือจังหวะที่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวตน ความคิด ความรู้สึก หรือสภาพแวดล้อมนั้นได้เคลื่อนเข้าหากันอย่างพอดี สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไปเพื่อสะกิดให้เรานั้นหยุดนิ่ง แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่ากำลังมองข้ามเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า หรือว่าจุดสำคัญของเรื่องนี้อยู่ตรงไหน ซึ่งมองแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้โฟกัสไปที่ถูกจุด เราควรที่จะมุ่งไปในทิศทางใดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของเสียงของเจตจำนง ในระดับที่ลึกกว่าจิตใต้สำนึก ที่พยายามจะบอกเราว่าความจริงแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร เราควรจะเดินไปทางไหนแล้วความบังเอิญที่มีนัยยะพิเศษแบบนี้ ก็เวลาที่เขาเกิดขึ้นน่ะไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้องเข้าใจในทันทีหรือตอนนี้ อาจจะเป็นเพียงเสียงกระซิบที่บอกกับเราว่าภาพชีวิตของคุณนั้นยังไม่สมบูรณ์ คุณมีบางจุดที่คุณจะต้องเติมเต็ม เช่นในบางคนเนี่ยไม่ควรที่จะเจอกันด้วยซ้ำนะคะ คือไม่มีโอกาสที่จะต้องมาเจอกัน แต่กลับโคจรเข้ามาในจังหวะที่พอดี เกินกว่าจะเรียกว่าความบังเอิญได้ เหมือนกับว่าจักรวาลน่ะเหวี่ยงคนสองคนให้มาชนกันที่ตรงจุด ไม่ใช่เพราะว่ามีใครเขียนบท แต่เพราะทั้งสองนั้นมีคลื่นที่จูนเข้าหากันพอดีในมุมของพลังงานไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีคลื่นตั้งต้น ทุกความคิดทุกความรู้สึกที่เราส่งออกไปกำลังเขียนบทชีวิตให้เราแบบเรียลไทม์ ทุกสิ่งที่ดูเหมือนบังเอิญก็คือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่าข้างในของเรานั้นกำลังคิดอะไรอยู่ กำลังต้องการอะไรอยู่คลื่นความคิดของเรานั้นสำคัญมากนะคะ สามารถที่จะส่งแรงสะเทือนกลับไปถึงใครบางคนที่อยู่ไกลออกไปได้เช่นเดียวกัน อย่าลืมว่าทุกเหตุการณ์นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความหมายซ่อนอยู่เสมอไป ดังนั้นเราจึงขอนำเสนอความแตกต่างระหว่าง Synchronicity และเรื่องบังเอิญธรรมดาธรรมดา เพื่อให้ท่านได้สามารถใช้เป็นแนวทางในการพิจารณาค่ะ ข้อแรกนะคะ อะไรก็ตามถ้าหากว่าความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นมาก่อน แล้วเหตุการณ์ค่อยตามมา อันนี้น่าจับตามอง ให้เรานั้นย้อนลำดับถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าความรู้สึกของเรานั้นเกิดขึ้นก่อน หรือเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก่อน เพราะว่าถ้าเป็นความบังเอิญที่มีความหมายแบบนี้นะคะ จิตของเรานั้นจะมีความรู้สึกบางอย่างก่อนเสมอ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนั้นจะตามมาทีหลัง เหมือนกับว่ามาตอบอะไรในใจที่ยังค้างอยู่ เช่นถ้าเรามีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีบางอย่างในใจที่ยังไม่เคลียร์ เราต้องการได้รับคำตอบบางอย่างแล้วพอเราเดินไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเห็นป้ายข้างทางเขียนว่าถึงเวลาเริ่มใหม่ ถ้าเหตุการณ์มาทีหลังแบบนี้ อันนี้อาจจะต้องหยุดพิจารณา แต่ว่าถ้าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วเรามาย้อนให้ความรู้สึกนั้นตาม อันนี้อาจจะต้องทบทวนนะคะ ข้อที่สองค่ะ ถ้าเหตุการณ์นั้นมาในจังหวะที่ใช่หลายๆครั้งติดกัน อย่ามองข้าม ความบังเอิญทั่วไปนั้นจะมาแบบกระจัดกระจาย แต่ว่าถ้าเป็น Synchronicity นั้นจะมาเป็นลำดับต่อเนื่องกัน เช่นสมมุติว่าคุณกำลังคิดที่จะลาออก แล้ววันรุ่งขึ้นคุณเห็นป้ายข้างทางเขียนว่าเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ แล้วไม่อีกกี่ชั่วโมงถัดจากนั้นมานะคะ เพื่อนเก่าคุณก็โทรมาหาว่าสนใจตำแหน่งนี้ไหม พอดีบริษัทนั้นมีตำแหน่งว่างพอดีเลย หรือว่าคุณอาจจะเห็นถ้อยคำนะคะ ที่มาจากสื่อออนไลน์ต่างๆ เขียนว่าถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังลังเลเรื่องเปลี่ยนงาน แล้วก็มีข้อความต่างๆตามมา พอมาเรียงต่อกันแบบนี้ ก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั่วๆไป แต่อาจจะคือรหัสลับที่วิ่งมาหาคุณในจังหวะที่คุณกำลังสับสน ในจังหวะที่คุณนั้นไม่แน่ใจ และต้องการคำตอบบางอย่างจริงๆ ข้อที่สาม ถ้ามีความบังเอิญแล้วรู้สึกสะกิดใจแบบไม่มีเหตุผล ให้หยุดดูให้ดี Synchronicity ไม่ใช่แค่เรื่องที่ตาเห็น แต่จะมาพร้อมกับแรงสะดุดบางอย่างในใจ เหมือนมีอะไรมากระทบให้ใจนิ่งแบบเงียบๆโดยไม่รู้ตัว เช่น อาจจะเป็นคำบางคำ เพลงบางเพลง หรือว่าบทสนทนาแปลกๆ แต่พอเราได้ยินกลับรู้สึกว่าช่างตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้ในใจพอดี ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะฟังก็ตาม ถ้าหากว่าแค่เห็นผ่านๆแล้วรู้สึกเฉยๆ ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญทั่วไป แต่ถ้าเจอแล้วใจชะงัก รู้สึกแปลกๆ แบบไม่มีเหตุผล แสดงว่าคลื่นพลังงานของคุณเริ่มรับรหัสแล้ว มาดูข้อที่สี่นะคะ ถ้าเจอแล้วรู้เลยว่าต้องทำอะไรสักอย่าง อาจจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา Synchronicity ของจริงจะไม่จบแค่ข้อมูล แต่ว่าจะมาพร้อมกับแรงบางอย่างที่ผลักให้คุณเดินข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอก บางครั้งเราแทบไม่ต้องคิดเลยค่ะ แค่เจอประโยคเดียวก็รู้เลยว่าเราควรจะทำยังไง เช่น ต้องรีบโทรหาคนนั้นเดี๋ยวนี้ หรือว่าออกจากวงจรเดิมที่เคยวนอยู่มานานแล้วลงมือทำทันที แรงผลักแบบนี้ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่คือพลังงานเงียบๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วจริงๆ ไม่ต้องอธิบายเยอะสำหรับข้อที่ห้านะคะ ถ้าหากว่าคุณเพิ่งคิดแล้วคำตอบนั้นมาเร็วเกินคาดต้องฟังให้ดี Synchronicity บางครั้งก็มาตอบคำถามเราแบบตรงๆ โดยที่ยังไม่ทันจะเล่าอะไรให้ใครฟังเลย สมมุติคุณเพิ่งคิดในใจว่า เอ๊ะ เราควรจะไปต่อกับเขาดีไหม อีกสิบนาทีต่อมา ก็มีเพลงขึ้นมาในทำนองที่มีความหมายว่าให้ปล่อยเขาไป หรือว่าคุณมาเจอคลิปอะไรก็แล้วแต่พูดประมาณว่าเลิกกันไม่ใช่แพ้ แค่รู้ว่าไม่ใช่ ฟังดูอาจจะง่าย แต่ว่าตรงเกินไป แล้วในเวลาที่ใช่พอดี ไม่มีใครรู้ว่าคุณคิดอะไร แต่เหมือนคำตอบจะรู้ล่วงหน้า แบบนี้อาจจะเป็นความบังเอิญที่ไม่ธรรมดา ข้อหกนะคะ ถ้าคุณฟังอยู่เรื่อยๆ ความบังเอิญที่มีความหมายเหล่านี้ก็จะมาเรื่อยๆ ถ้าหากว่าไม่สนใจก็จะเงียบไปเอง รหัสของจักรวาลไม่ใช่ให้ใครก็ได้ ถ้าคุณเปิดใจที่จะรับฟัง ก็จะถูกส่งมาเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณใส่ใจก็จะแม่นขึ้น ลึกขึ้น และเร็วขึ้น แต่ว่าถ้าคุณเริ่มเฉย เริ่มไม่ฟัง เริ่มไม่เชื่อมโยง รหัสเหล่านี้ก็จะหายไปจากชีวิตแบบเงียบๆ จนวันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เหมือนไม่มีอะไรนำทางเลย ไม่มีอะไรที่ทำให้แน่ใจ ไม่มีความรู้สึกว่าอะไรคือใช่ ทั้งนี้เพราะไม่ใช่คุณไม่มีศักยภาพ แต่เพราะว่าคุณเลิกฟัง คล้ายกับคุณได้ปิดสัญญาณภายใน ซึ่งเรื่องแบบนี้จะไม่ถูกส่งต่อให้กับคนที่ไม่เปิดรับอีกแล้ว หลายคนอาจตั้งคำถามว่า แล้วเรื่องบังเอิญที่มีความหมายหรือ synchronicity แบบนี้สำคัญยังไง เราจึงอยากชวนคุณมองอีกมุม บางสิ่งที่ดูเหมือนแค่เป็นเรื่องธรรมดา จริงๆอาจจะเป็นสัญญาณเงียบๆที่กำลังสะท้อนบางอย่างกลับมาหาเรามากกว่าที่เราคิดหรือเปล่า เช่น อาจจะเป็นเหมือนกระจก เหมือนเรดาร์ บางทีก็เหมือนสัญญาณเตือนว่าคลื่นความคิดของเรากำลังส่งอะไรออกไปสู่โลกใบนี้ เพราะความบังเอิญที่มีนัยยะพิเศษไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราขอ แต่มาจากคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว จักรวาลจึงตอบกลับเราด้วยเหตุการณ์ อยากรู้ว่าตัวเองกำลังส่งอะไรออกไป ไม่ต้องมองแค่ความคิด ให้ดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตจริงเช่น ใครเข้ามาในช่วงนี้ เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นซ้ำๆ หรือว่าอารมณ์อะไรที่เรายังไม่ปล่อยออกไป ยังเก็บคิดวนไปเวียนมา ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนจากพลังงานที่เราปล่อยคลื่นออกไป และความบังเอิญก็คือสิ่งที่ย้อนกลับมาเคาะประตูดังนั้น Synchronicity อาจจะเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับเราก็ได้ เช่นอาจจะช่วยให้เรานั้นเปิดประตูให้ฟังจิตของตัวเอง หรือว่าอาจจะช่วยให้เรานั้นสังเกตพลังงานที่เรากำลังปล่อยออกไป เหตุการณ์ที่ดูเหมือนบังเอิญก็จะสะท้อนพลังงานที่เรานั้นปล่อยออกไป และอาจจะช่วยให้เรารู้ว่าในชีวิตของเรายังมีจุดไหนบ้างที่ยังไม่สมบูรณ์ที่ควรจะต้องเติมเต็ม หรือมีจุดใดบ้างที่เรายังค้างคาอยู่ภายใน อาจจะเป็นเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เปิดใจยอมรับตัวเองในบางมุม หรือยังไม่ได้เคลียร์กับตัวเอง เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะทำให้เราหยุดและเริ่มกลับมามองที่ตัวเอง มาตั้งคำถาม มาใส่ใจกับตัวเองมากขึ้น หรือว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิตไปเลยก็ได้ จากเดิมที่เรามักจะใช้แต่อารมณ์นำทางมากกว่าความคิด อาจจะเริ่มให้เรานั้นฟังมากกว่าควบคุม เริ่มสังเกตมากกว่าตัดสิน และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ใช่เคลือบไปด้วยอารมณ์ และถ้าหากว่าคุณสนใจที่จะเปิดคลื่นรหัสคะให้ไหลเข้ามาในชีวิตแบบต่อเนื่อง คุณก็อาจจะต้องเปิดโหมดที่อยู่กับปัจจุบันให้ได้ หยุดโหมดเร่งรีบของตัวเอง จักรวาลจะไม่ส่งสัญญาณให้กับคนที่โฟกัสไปในสิ่งที่เป็นอนาคต หรือว่ามัววนลูปแต่ในเรื่องอดีต จักรวาลต้องการคนที่มีพื้นที่ว่าง เพื่อที่คุณจะได้ฟังสัญญาณได้ชัด เพราะว่ายิ่งคุณสงบคลื่นต่างๆนี้ก็จะยิ่งชัดเจน หรือว่าเวลาที่คุณนั้นตั้งคำถาม ขอให้คุณนั้นหยุดคิดเพื่อรอคำตอบ ให้ตั้งคำถามที่ลึกแบบเปิดใจ เช่น ฉันควรไปต่อหรือควรถอย ถ้าสิ่งนี้เหมาะกับฉันแล้ว ขอให้มีสัญญาณบอกด้วย แล้วอย่าพยายามไปหาคำตอบนะคะ ให้ใช้ใจสังเกตเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรือว่าคุณอาจจะทำใจให้เป็นสนามพลังบวก อย่าขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าเฝ้าเพียรถามว่าทำไมไม่เป็นอย่างที่ฉันต้องการสักที แต่ให้เปลี่ยนเป็นฉันพร้อมฟังแล้ว พอคุณนิ่งพอคุณก็จะได้ยินเสียงที่เคยถูกกดทับด้วยอารมณ์ของตัวเอง เมื่อฟังแล้วก็ควรจะให้เกียรติสัญญาณเล็กๆเหล่านั้น อย่ารอแต่เรื่องบังเอิญแบบมหัศจรรย์ล้ำลึก หรือว่ารอเรื่องบังเอิญแบบใหญ่ๆ ฟังในสิ่งที่เป็นสัญญาณเล็กๆก่อนก็ได้ เพราะบางทีจักรวาลอาจจะทดสอบคุณว่าคุณใส่ใจแค่ไหน คุณเห็นคุณค่าแม้แต่สิ่งเล็กๆแค่ไหน เช่นถ้าคุณคิดถึงใครแล้วเขาทักมา นึกถึงเพลงแล้วก็ได้ยินเพลงนั้นเปิดขึ้นมา คนที่เห็นคุณค่าแม้แต่สิ่งเล็กๆรอบตัวก็จะสามารถได้รหัสใหญ่ๆเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทางลัดที่สุดก็คือทำในสิ่งที่ตรงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณในทุกๆวัน เพราะจักรวาลจะส่งสัญญาณหรือรหัสลับให้กับคนที่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แท้จริง คุณไม่ต้องรอความสำเร็จก่อน คุณไม่ต้องรอเก่งก่อน แค่คุณทำในสิ่งที่ใช่สำหรับหัวใจของคุณในทุกๆวัน คุณก็จะเคลื่อนไปพร้อมกับคลื่นของจักรวาล โดยที่ไม่ต้องเร่งเลยแม้แต่น้อยและเราก็หวังว่าจังหวะบางอย่างในคลิปนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกได้พบกับคำตอบที่กำลังตามหาอยู่ หรือว่าอาจจะได้สัมผัสกับคลื่นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และทุกความบังเอิญอาจจะกลายเป็นจิ๊กซอว์เล็กๆที่จะช่วยให้คุณนั้นมองเห็นภาพชีวิตของตัวเองได้ชัดขึ้นและสมบูรณ์ขึ้น และเราก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing Channel หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D